สวัสดีค่ะ บีสุกัญญาทัพเจริญค่ะ วันนี้ทุกๆท่านกำลังอยู่กับรายการ เอส ดี ยู Today รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปชมกิจกรรมดีๆของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตค่ะ เพื่อต้อนรับเปิดเทอมใหม่นะคะ เราพาทุกท่านมาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตศูนย์สุพรรณบุรี วันนี้ทางรายการจะมีอะไรมาฝากคุณผู้ชมบ้างนั้น ลองไปติดตามตัวอย่างก่อนเลยค่ะ
You can dance, you can jive, having the time of your life.
งานแรกที่บีจะพาคุณผู้ชมไปดูกันนั้นก็คือ งานครบเครื่องเรื่องการเรือนครั้งที่สองสำหรับครั้งนี้ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตได้รับเกียรติจากพณท่านบรรหารศิลปอาชา นายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเอ็ด มาเป็นประธานในพิธีเปิดค่ะ ซึ่งมีกิจกรรมมากมายเลยนะคะ อาทิ พิธีเปิดโรงเนยสวนดุสิตแห่งแรกและแห่งเดียวในสถาบันการศึกษาไทย เนยสวนดุสิตจะเป็นยังไงนั้น บีมี วี ที อาร์ มาฝากคุณผู้ชมด้วยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
ระยะเวลากว่า เจ็ดสิบ ปีมาแล้ว ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต ได้กลายเป็นสถานที่เพาะบ่มความรู้ ทั้งงานวิจัยที่ถูกค้นคิดในด้านอาหารและเบเกอรี่ ด้วยเหตุนี้โรงเรียนการเรือนจึงได้ก่อร่างสร้างตัวขึ้น เพื่อให้เป็นพื้นที่สร้างสรรค์และรวบรวมองค์ความรู้ เป็นเบ้าหลอมหล่อประสบการณ์ทางอาหารของนักศึกษา อีกทั้งยังเป็นหน่วยสนับสนุนทางด้านวิชาการต่อสังคม จากความรู้ที่สั่งสมมาเป็นระยะเวลาอันยาวนานทางด้านอาหารและเบเกอรี่ ทำให้มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต มีความรู้เชิงลึกและให้ความสำคัญกับวัตถุดิบ และนี่คือเหตุผลของการก่อกำเนิดเนยสวนดุสิต เนยสวนดุสิตเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้จากไขมันนม โดยผ่านขั้นตอนกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐาน มีการนำเข้าน้ำมันเนยคุณภาพสูงจากประเทศนิวซีแลนด์มาใช้เป็นวัตถุดิบหลัก ซึ่งเนยที่ผลิตออกมาจะมีกลิ่นหอมที่ได้จากธรรมชาติ ไร้ซึ่งการเติมสารแต่งกลิ่นแต่อย่างใด พร้อมทั้งยังมีการทำงานวิจัยที่เป็นประโยชน์ในการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์ รวมทั้งผลิตเนยคุณภาพสูง ซึ่งมีกำลังการผลิตกว่า แปดร้อย กิโลกรัมต่อวัน โดยเนยสวนดุสิตใช่เพียงแต่จะถูกใช้สนับสนุนกิจการในมหาวิทยาลัยเท่านั้น เพราะเนยคุณภาพสูงเหล่านี้ยังถูกส่งกลับไปสู่สังคม เพื่อมุ่งสร้างวิสัยทัศน์ในการเป็นผู้นำด้านการผลิตเนยที่มีคุณภาพสูงออกสู่ท้องตลาด สามารถนำองค์ความรู้ที่ได้จากการบูรณาการด้านการเรียนการสอน การวิจัยและพัฒนาไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ได้จริง ผลิตภัณฑ์เบเกอรี่แต่ละชนิดมีความต้องการใช้เนยที่มีคุณสมบัติแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเนยสวนดุสิตจึงได้มีการศึกษาค้นคว้าวิจัยจนได้สูตรสำเร็จเป็นเนยทั้งหมด สาม สูตร ซึ่งทุกสูตรไม่มีกรดไขมันชนิดทรานส์เป็นส่วนประกอบ เนยสูตรที่หนึ่ง เนยสดแท้ที่มีลักษณะเฉพาะตัวในเรื่องราวของกลิ่นเนยที่ดี มีสีเหลืองนวล เมื่อนำมาใช้กับเบเกอรี่จึงมีกลิ่นเฉพาะตัวให้เนื้อสัมผัสที่ดี ทำให้เนื้อแป้งขนมหรือตัวเค้กมีความนุ่มเนื้อฉ่ำเนื้อ ซึ่งเหมาะกับผลิตภัณฑ์เบเกอรี่ที่ต้องการเนยเหลวหรือเนยละลาย เนยสูตรที่สอง เนยผสม มีความคงตัวที่อุณหภูมิห้องสูง ละลายช้า มีกลิ่นหอมของเนย แต่น้อยกว่าเนยสูตรที่หนึ่งเล็กน้อย และมีสีเหลืองอ่อน เมื่อนำมาใช้กับเบเกอรี่พบว่าการขึ้นฟูระหว่างการตีเนยค่อนข้างดี ใช้เนื้อสัมผัสที่ดีต่อเนื้อเค้กและขนมปัง ทำให้น่ารับประทานมากยิ่งขึ้น เนยสูตรที่สาม คือเนยผสม มีความคงตัวที่อุณหภูมิห้องสูง จึงลดปัญหาในขั้นตอนการเตรียมของการทำเบเกอรี่ ที่บางครั้งอาจต้องใช้เวลานาน หรือเกิดความผิดพลาดในระหว่างทำ การขึ้นฟูระหว่างการตีเนยดีกว่าสูตรที่หนึ่งและสูตรที่สอง และเนยสูตรนี้ให้เนื้อสัมผัสของเบเกอรี่ใกล้เคียงกับเนยชนิดที่สอง จากความเชี่ยวชาญอันยาวนานประกอบกับวัตถุดิบที่ดีที่สุด องค์ความรู้ที่ถูกเพาะบ่ม เมื่อองค์ประกอบทั้งหมดถูกผสานเข้าด้วยกัน ได้กลายเป็นเนยที่ดีที่สุดแด่วงการอาหารของประเทศ ในนามว่าเนยสวนดุสิต
คุณผู้ชมคะแล้วตอนนี้บีก็อยู่ในห้องที่จัดแสดงผลิตภัณฑ์เบเกอรี่ที่ทำมาจากเนยจากโรงเนยของเราค่ะ
If I'm not in love with you, what is this I'm going through tonight? If my heart is lying, then what should I believe in?
เมนูที่เห็นสวยๆเหล่านี้ก็เป็นผลผลิตจากโรงเนยนะคะ ก็จากทีมงานของโรงเรียนการอาหารนานาชาติสวนดุสิตก็ถ้าสนใจซื้อผลิตภัณฑ์หรือว่าสนใจที่จะเรียนอบรมเบเกอรี่กับเราก็สามารถติดต่อได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สอง สี่ สี่ ห้า สาม เก้า หนึ่ง สาม ค่ะ
ค่ะยังไงวันนี้ขอบคุณอาจารย์บิ๊กมากนะคะ
ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
And if I don't need your touch, why do I miss you so much? Tonight, it's just infatuation, then why is my heart aching?
ค่ะสำหรับช่องนี้นะคะก็จะเป็นห้องที่สาธิตการแต่งหน้าเค้กแล้วก็เปิดโอกาสให้กับผู้เข้าร่วมชมงาน แล้วก็น้องๆนักเรียนนักศึกษาได้ลองทำเค้กและคัพเค้กเป็นของตัวเองกลับบ้านด้วยค่ะ
If I'm not in love.
อ๋อวันนี้มาทำอะไรกันบ้างเอ่ย
มาดูเขาแต่งขนมทำเค้กแล้วก็เรียนเกี่ยวกับพวกทำเนยอะค่ะ
อืม ส่วนใหญ่จะมาเลือกอาหารใช่ไหมคะ
พวกอาหารแล้วก็ดูงานตามบูธพวกขนมอะไรพวกนี้ค่ะ
อืม แล้วสนใจอะไรเป็นพิเศษสำหรับงานนี้บ้าง
ก็ ทำขนมเค้กอะค่ะ
Someone help explain this feeling. Someone tell me.
และด้านหลังของบีตอนนี้นะคะ ก็มีการสาธิตทำอาหารจากเชฟมือหนึ่ง
You, what is this I'm going through tonight? And if my heart is lying, then
นอกจากนี้ภายในงานยังมีเสวนาทางวิชาการเรื่องเนยกับการบริโภคของคนไทยและนานาชาติ ชมบูธสาธิตการทำอาหารของนักศึกษาจากหลักสูตรต่างๆ อีกด้วยค่ะ
you, baby, why else do I want you like I do? If I'm not in love with you, mm-hmm, mm-hmm, if I'm not in love with you.
สถาปัตยกรรมของจีนที่อยู่ด้านหลังบีนี้นะคะ คือสถาบันขงจื้อที่อยู่ภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตวิทยาเขตสุพรรณบุรีค่ะ แล้ววันนี้เป็นโอกาสดีมากค่ะ ครบรอบ ห้า ปีของสถาบันขงจื้อ ถ้ายังไงเดี๋ยวเราตามบีไปชมบรรยากาศภายในกันเลยค่ะ
สถาบันขงจื่อมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตสุพรรณบุรี มีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โดยได้รับเกียรติจากพระท่านบรรหารศิลปอาชา นายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเอ็ด ของประเทศไทย ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิด โดยการดำเนินงานตลอด ห้า ปีที่ผ่านมา สถาบันขงจื่อมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตสุพรรณบุรี ได้เป็นศูนย์กลางบริการของมหาวิทยาลัย และบุคคลทั่วไปในเขตภาคกลาง ภาคตะวันตก ในจังหวัดสุพรรณบุรี และจังหวัดใกล้เคียง เพื่อพัฒนาทักษะและความเข้าใจด้านภาษา และวัฒนธรรมจีนในประเทศไทย และเพื่อให้การดำเนินงานของสถาบันขงจื่อมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตสุพรรณบุรี มีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยกวางสีดำเนินการปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง พร้อมยกระดับการสอนภาษาจีนให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น
ตอนนี้นะคะบีกำลังต่อคิวให้เหล่าซือเขียนชื่อบีเป็นภาษาจีนบ้างค่ะ
装衣服，是唐是唐中国的意思吗？唐装。
ไม่รู้ บีบี
哦哦哦，贝叶，
ไปเย่
啊啊好。
ไปเย่นะคะเขาบอกดิฉันก็ยังไม่แน่ใจความหมายแต่ อายอะ
五千年的风和雨呀，闯了多少梦？黄色的脸，黑色的眼，不变是笑容。八千里山川河月，像是一首歌。无论你来自何方，将去向何处，一样的泪，一样的痛。曾经的苦难，我们留在心中。
สำหรับวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วค่ะ ท่านผู้ชมสามารถรับชมรายการของเราได้ที่สวนดุสิตอินเทอร์เน็ตบรอดแคสติ้งช่องที่สองนะคะสำหรับวันนี้บีต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ